สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำสวนปลูกผักกันดีกว่า
ใช่แล้วแล้วพี่เอกก็มีผักอยู่ด้วยพี่ฝน
พี่ฝนก็มีเหมือนกันนี่ไงแครอทแล้วก็มันฝรั่ง
ส่วนฉันปลูกไปแล้ว
นายปลูกไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนายไปปลูกผักมาตอนไหนอ่ะ
ฉันปลูกได้มันฝรั่งทองคำ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายปลูกผักได้มันฝรั่งทองคำมาจากไหนอ่ะ
ตลอดเลยปุ๊กปิ๊กนี่ชอบแอบเล่นก่อนนะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนมันฝรั่งทองคำปลูกที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่นี่เลยอยู่ที่ฟาร์มของฉันเอง
โอ้โหสุดยอดไปเลยปลูกแป๊บเดียวได้มันฝรั่งทองคำแล้วมีแครอทแล้วเหรอ
มีแครอทแล้วไงฉันปลูกไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้การแล้วแบบนี้พี่ฝนตัดสินใจแล้วพี่เอก
ตัดสินใจทำอะไรพี่ฝน
พี่ฝนจะไปปลูกผักที่ฟาร์ม
ฟาร์มพี่ฝนอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงฟาร์มพี่ฝนอยู่ฝั่งนี้
มีเพื่อนแวะเข้ามาด้วยพี่ฝน
ดูเหมือนกับว่าเพื่อนจะมากดหัวใจ
เพื่อนกดหัวใจให้ด้วยเหรอ
ใช่เพื่อนกดหัวใจให้ด้วยแบบนี้ไม่ได้การแล้ว
เราจะต้อง
ไปกดหัวใจให้เพื่อน
กดหัวใจคืนให้เพื่อน
ใช่นี่เลยโอ้โห แบบนี้สบายแล้วพวกเรา
เพื่อนดีใจแน่เลยนะเนี่ย
ใช่เพื่อนจะต้องดีใจแล้วที่สำคัญปลูกผักเลยดีกว่า
ปลูกเลยพี่ฝนปลูกเลย
เริ่มต้นจากแครอท
ปลูกยังไงอ่ะ
นั่นสิปลูกยังไงอ่ะ
ก็เลือกพื้นที่ปลูกเลยแล้วก็คลิกเลย
เดี๋ยวก่อนโอ้โห ปลูกง่ายแบบนี้ดีจังเลยงั้นฉันจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวนี่แครอทปลูกแล้วเดี๋ยวก่อนมีอะไรบางอย่างงอกออกมา
นี่เขาโตแล้วเหรอ
ผักโตแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมโตเร็ว <laughs> โอ้โหทำไมโตเร็วจัง
นั่นแครอทเหรอ
นี่แครอทเหรอ
ไม่น่าใช่แครอทนะ
เดี๋ยวก่อนนะโพเทโต้
โพเทโต้โอ้โห
โอ้โห นี่เลยมันฝรั่งทองคำ
นี่ขนาดใหญ่กว่าของฉันเป็น10 เท่าเลย
โอ้โหดีจังเลยแบบนี้ไม่ได้การแล้วแล้วนั่นจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเพจจะพาไปหาจุดขาย
ไปที่ขายเหรอ
ใช่แล้วที่ขายของ
มีจริงๆด้วยแฮะนี่ไงเราสามารถนำพืชผักผลผลิตของเรามาขายได้
เราสามารถยืนอยู่ในช่องขายหรือขายทั้งหมดเลยก็ได้นะ
นี่ไงจริงด้วยโอ้โหขายได้ตั้ง134เนี่ยเมื่อกี้หนักกี่กิโลเนี่ยไม่ทันสังเกตลืม
ประมาณ20 กิโลพี่ฝน
จริงเหรอ
นี่ตรงนี้มีรับซื้อของด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนสิที่นี่มีร้านขายของต่างหาก
ใช่ๆจะว่าไปต้องเรียกร้านขายเมล็ดพันธุ์
นี่ไงมีเมล็ดพันธุ์หลากหลายแบบมีมันฝรั่งมีแครอท มีแตงโมด้วย
มีมะม่วงด้วย
มีมะม่วงด้วยเหรอ
มะม่วงด้วย
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวพี่ฝนขอซื้อนี่ก่อนสตรอเบอรี่
จริงด้วยนะตังของพี่เอกพอซื้อแค่สตรอเบอรี่เท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ซื้อสตรอเบอรี่มาหนึ่งยังพอมีตังเหลือ
แล้วก็มีแครอทกับมะเขือม่วงด้วยนะ
ใช่นี่ไงมะเขือม่วง200เพราะฉะนั้นพี่ฝนซื้อมะเขือม่วงเลยก็แล้วกัน
แต่ว่าพี่เอกตังไม่พอ
ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนปลูกก่อน
ไปปลูกก่อนก็ได้พี่ฝน
นี่ไงมาแล้วมาแล้วสตรอเบอรี่ก็มา มะเขือสีม่วงก็มา
แต่ว่าฟาร์มของพี่เอกอยู่อีกฝั่งนึงเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ปลูกเลย
แครอทโตแล้วนี่
ใช่แครอทโตแล้วมาแล้ว คราวนี้เขาจะเจริญเติบโตงอกงามออกมาเป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นสตรอเบอรี่ไง
<laughs> จริงด้วยนี่ไงแครอทมาแล้วสตรอเบอรี่กำลังจะงอก
ว่าแต่ว่าสตรอเบอรี่ของพี่ฝนเนี่ยน่าจะใช้เวลาปลูกค่อนข้างนานนะ
นานอย่างนั้นเหรอ
รวมถึงมะเขือม่วงด้วย
จริงเหรอแล้วทั้งสองคนไปปลูกผักที่ฟาร์มของตัวเองแล้วใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เอกไปปลูกผักที่ฟาร์มของพี่เอกก่อนนะพี่ฝน
นี่ไงแครอทมีน้ำหนักถึง4.5 กิโลแน่
แครอท4 กิโลครึ่งเลยเหรอ
ใช่โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยแบบนี้ดีจังสตรอเบอรี่เติบโตแล้ว
โตแล้วเหรอนี่พี่เอกเพิ่งจะปลูกแครอทนี่ได้มันฝรั่งมา
มันฝรั่งทองคำเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าเป็นมันฝรั่งทองคำแบบเล็กนิดเดียว
เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่เลยต้นมะเขือม่วงกำลังจะเจริญงอกงาม
ทำไมต้นมะเขือม่วงถึงต้นสูงขนาดนี้อ่ะ
แต่ว่ายังไม่มีลูกออกมาเลยแฮะ
เขาเป็นพืชล้มลุกนะพี่ฝนอาจจะเก็บได้หลายรอบด้วยนะ
จริงเหรอ
เป็นปกติธรรมดานะไม่ใช่พืชหัวแบบมันฝรั่งกับแครอทอ่ะ
นี่ไงสตรอเบอรี่ออกมาแล้ว
นี่ไงต้นสตรอเบอรี่เขายังอยู่เลย
น้ำหนัก2 กิโล 8 ขีด
สตรอเบอรี่ประเทศไหนกันเนี่ย
<laughs> โอ้โหแบบนี้สบายเลยถ้าในชีวิตจริงนะ
กินลูกเดียวนี่อิ่มกันทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอดูก่อนก็แล้วกันว่ามะเขือม่วงเขาจะเจริญงอกงาม มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่มะเขือม่วงหรือมะม่วงนี่ทำไมต้นสูงจัง
เดี๋ยวก่อนนะสตรอเบอรี่ก็ออกมาอีกแล้วพวกเรา
สตรอเบอรี่ออกมาให้เก็บได้เรื่อยๆเลยเหรอ
คราวนี้น้ำหนัก10 กิโล
10 กิโลนี่กินกันทั้งตำบลแล้ว
ใช่กินได้ทั้งจังหวัดเลย
กินทั้งจังหวัดเลย
<laughs> นี่โอ้ลูกใหญ่ขนาดนี้แบบนี้ดีจังเลย
เดี๋ยวพี่เอกเอาของไปขายก่อนดีกว่า
จะนำไปขายเลยเหรอ
ต้องนำไปขายก่อนแล้วเพราะว่าพี่เอกจะได้เอาไปซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็มะเขือม่วงมาปลูก
ได้เลยแต่ว่าตอนนี้พี่ฝนรอมะเขือม่วงเจริญงอกงามออกมาเป็นลูกก่อนอยากจะรู้จังเลยว่าเขาจะออกมาตอนไหนอ่ะ
จะว่าไปเขาก็โตเร็วมากๆเลยนะ
ใช่โตเร็วมากแต่ว่าสตรอเบอรี่นี่เขาให้ผลผลิตเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งต้นอ่ะ
ให้มาเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่ได้มาเรื่อยๆแต่ดูเหมือนกับว่าสตรอเบอรี่ลูกจะเล็กลงอ่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงหรือเปล่า
ที่นี่เขามีปุ๋ยขายเหรอ
ยังไม่เห็นมีปุ๋ยเลยหรือว่าเขาสุ่มขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนนี่ไงมะเขือม่วงเจริญงอกงามออกมาแล้ว
มะเขือม่วงออกมาแล้วเหรอ
ใช่มาทางนี้แล้วมะเขือม่วงเจริญงอกงามเอาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่พี่ฝน
นี่ไงออกมาแล้วหนึ่งลูก
นี่มะเขือม่วงหรือมะม่วงกันแน่เนี่ย
มะเขือม่วงอยากจะบอกว่านี่เดี๋ยวพาให้ดู 13 กิโล
มะเขือม่วงหนัก13กิโลเนี่ยนะ
ใช่กินนี่แบ่งกินได้ทั้งประเทศเลย
เยอะเกินไปนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะนำไปขายก่อนนี่10 กิโล
แล้วดูสตรอเบอรี่ดิ
นำไปขายก่อนได้ราคาเท่าไหร่
ลูกเดียวนี่ต้องไม่ต่ำกว่า200แน่เลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจะนำไปขายพี่หวันจะขายเป็นแบบทีละ1ลูกก็แล้วกันนะ
จะได้รู้ราคาใช่ไหม
ใช่ลูกนี้ขายได้90
90เองเหรอ
90เองที่ไหนเดี๋ยวก่อนอันนี้เท่าไหร่นะ200เลยเหรอ
ทำไมแครอทขายได้เยอะกว่าล่ะ
จริงด้วยแครอทขายได้เยอะกว่าหรือว่าพี่ฝนรู้แล้ว
อะไรพี่ฝน
ปลูกครั้งเดียวไง
ใช่แล้วเพราะว่าปลูกครั้งเดียวแล้วขุดไปขายเลย
ใช่แต่ว่ามะเขือม่วงนี่ได้47ก็เยอะเหมือนกันนะ
แสดงว่าของที่ขุดไปขายในครั้งเดียวเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะ
ใช่โดยเฉพาะแครอท
ต้องปลูกใหม่พี่เอกได้สตรอเบอรี่มาลูกนิดเดียว
นี่ไงลูกใหญ่ก็มาเหมือนกันนี่นะ
ได้มาแค่นี้แหละ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจทำอะไร
เราจะต้องปลูกผักเยอะๆ
ลองปลูกผักชนิดอื่นดูดีไหม
ก็ดีเหมือนกันแต่ตังพอหรือเปล่า
ลองดูที่ตังมีเท่าไหร่ละ
ตอนนี้มีอยู่500เพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่ากะหล่ำปลี
อันนี้คือกระหล่ำปีคับแบก
ใช่เพราะฉะนั้นจะปลูกกะหล่ำปลี แต่เดี๋ยวก่อนเราซื้อได้แค่เมล็ดเดียวเองแฮะ
เมล็ดเดียวก็เมล็ดเดียวพี่ฝน
แต่ว่าราคาแพงอ่ะ
ราคาแพงเป็นปกติอยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นพี่ฝนยังมีตังพอเหลืออยู่ก็จะซื้อมันฝรั่งกลับไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นรีบกลับไปปลูกกันดีกว่า
เร็วเข้าเร็วเข้าอยากจะรู้จังเลยว่าตอนนี้เราจะปลูกได้หรือเปล่าโอ้อะเด ปุ๊กปิ๊กทำไมนายปลูกสตรอเบอรี่เยอะจังเลย
ก็สตรอเบอรี่ราคาถูกอะ
สตรอเบอรี่ราคาถูกอย่างนั้นเหรอ
แล้วที่สำคัญนะเวลาปลูกเนี่ยเขาก็ไม่หายไปด้วย
จริงด้วยแฮะเก็บได้เรื่อยๆปุ๊กปิ๊กนายเก่งชะมัดเลยวางแผนดีมาก
แล้วพี่ฝนจะปลูกกระหล่ำปีไว้ตรงไหน
ปลูกกะหล่ำปลีไว้ตรงกลางเลยก็แล้วกันเพราะว่ากะหล่ำปลีเนี่ยเขาจะงอกออกมาใช้พื้นที่เยอะ
ใช่กระหล่ำปีนะเป็นไม้พุ่มแล้วก็จะมีลูกออกข้างบนทีเดียว
นี่มาแล้วนี่15 กิโล
15 กิโลเลย
ใช่15 กิโล แล้วก็จะต้องปลูกต่อมันฝรั่ง
เดี๋ยวพี่เอกไปปลูกมั่งดีกว่า
ชอบจังเลยเวลามันฝรั่งโต
โตเร็วทันใจ
ใช่โตเร็วมาก
อยากให้โตแบบนี้ในไมค์ครับ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหงอกเร็วจริงๆด้วย
แล้วดูหัวหนึ่งหูเบลเลอร์เลยพี่ฝน
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เป็นทองคำแฮะ
ธรรมดาก็ไม่เป็นไรขายได้เหมือนกัน
อยากได้เป็นมันฝรั่งทองคำ
มันฝรั่งทองคำราคาแพง
ใช่ราคาแพง
ขายเลย
ใช่เดี๋ยวนำไปขายเลยก็แล้วกันนี่สตรอเบอรี่ก่อน
สตรอเบอรี่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อเขามีที่สำหรับขายทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ขายทั้งหมดเร็วกว่า
นี่ไงได้มาอย่างเยอะ200เพราะฉะนั้นตอนนี้ซื้อโต
ซื้ออะไรอีกอะ
ซื้ออะไรดีมีหลากหลายแบบโอ้โหยิ่งข้างล่างราคาแพงนี่ซื้อสตรอเบอรี่ไปเพิ่มก็แล้วกัน
เพจก็ปลูกสตรอเบอรี่เหมือนของปุ๊กปิ๊กนะ
สตรอเบอรี่แล้วก็แครอทไปเพิ่ม
ใช่เราจะต้องมีพวกแครอทกับมันฝรั่งไปด้วยจะได้ปลูกได้เร็วขึ้นน่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้กลับบ้านเลยดีกว่า
ไปเลยเหรอ
ใช่กลับแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ฝนกะหล่ำปียังไม่เกิดเลย
จริงด้วยแฮะกะหล่ำปลียังไม่เกิดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวปลูกอย่างอื่นก่อนก็แล้วกัน
ปกตินี่ปลูกกะหล่ำปีนี่กี่วันน่ะ
45 วันหรือเปล่า
ฉันว่า120เลยนะเนี่ย
ฮะกะหล่ำปลีเขาใช้เวลาเจริญเติบโต120 วันเหรอ
น่าจะนานขนาดนั้นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปดูในหนังสือก่อนก็แล้วกันวิธีการปลูกผัก
ไม่เป็นไรพี่ฝนนี่ปลูกไปเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วที่สำคัญตอนนี้นี่มะเขือม่วงโอ้โห24 กิโล
มะเขือม่วงที่หนัก24กิโลเนี่ยนะ
โอ้โหโอ้โหเจริญงอกงามดีใช่ไหมเหรอ
ฉันก็ไปปลูกมาแล้วนะแต่ว่ามาดูอะไรนี่สิ
เดี๋ยวก่อนนะนี่เขามีพื้นที่มาใหม่เหรอ
พื้นที่เรืองแสงนี่คืออะไรอ่ะ
พื้นที่เรืองแสงนี่เขาบอกว่าเราจะสามารถเปิดได้แต่ต้องใช้ตังค์เยอะ
อ๋อเราจะต้องมีเงินนะแล้วก็มาปลูกพื้นที่ใหม่ได้
ใช่แล้วนี่ฝั่งนี้น่าจะเป็นสำหรับเพื่อนของเรา
น่าจะเป็นทำฟาร์มนะฉันเห็นมีเหมือนเพื่อนสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวฉันปลูกผักก่อนก็แล้วกันเก็บผลผลิตนี่เจริญงอกงามมาแล้ว
แล้วกะหล่ำปีพี่ฝนนี่โตยังเนี่ย
โตแล้วแต่ว่ายังเก็บเกี่ยวไม่ได้
น่าจะอายุยังไม่ถึงอ่ะคงต้องรอไปสัก120วันนะ
120 วันจริงด้วยนี่ไง เขางอกออกมาแล้วนะเขาเกิดแล้ว
นี่ไงเริ่มมีหัวกะหล่ำปีแล้วนะ
ใช่แต่ว่ายังโตไม่พอ
น่าจะต้องรอใช่หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะต้องรออีกหน่อยถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะ
งั้นเราไปขายของเราซื้ออย่างอื่นมาปลูกเพิ่มกันดีกว่า
เดี๋ยวฉันขอเก็บมะเขือม่วงก่อนก็แล้วกัน เรียบร้อยหมดแล้วผลผลิต
ผลผลิตหมดแล้วงั้นเหรอ
ใช่นำไปขายก่อน
ขายทีเดียวเลย
ได้600โอ้โหคราวนี้ได้อย่างเยอะ
มีตังค์เยอะก็ดีเงี้ย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างเรืองแสง
พี่เอกปลูกได้แครอททองคำ
ฮะอะไรนะ
แครอททองคำอย่างเท่เลย
แครอททองคำเลยเหรอ โอ้โหดีจังเลยพี่ฝนอยากได้แครอททองคำบ้างจังแต่ไม่มี
ปลูกยากนะแครอททองคำอ่ะ
แล้วที่สำคัญอยากจะบอกว่าตอนนี้นี่ก็รำปรีเจริญงอกงามโตเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนนี่เราต้องตัดทิ้งไปเลยเหรอ
ไม่ใช่ต้องตัดนำไปขายเลยราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้น้ำหนัก20 กิโล
แต่ว่าเขาไม่มีแบบงอกขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่ฝน
น่าจะเก็บไปเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก นายปลูกได้อย่างเยอะเลยนี่นะ
ใช่แล้วฉันเน้นของที่เก็บไปขายได้เรื่อยๆไง
ดีจังเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวฉันไปซื้อพืชผักมาปลูกต่อดีกว่าเพราะว่าน่าจะไม่พอแล้ว
ปลูกอะไรมะม่วงเหรอ
มะม่วงยังไม่มี มีแต่แอปเปิลที่ราคาสูงมากแต่ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอก็เก็บตังค์ก่อนก็ได้พี่ฝนนะ
ใช่เดี๋ยวปลูกอย่างอื่นก่อนก็แล้วกันนี่เน้นปลูกแครอทกับสตรอเบอรี่
พี่ฝน
ใครเรียกเรา
ทางนี้แล้ว
ทางนี้ทางไหน
นี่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 
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไร
อันนี้คืออยู่ทางไหนเนี่ย
อยู่ทางนี้หันทางนี้
ไหนอ๋อสตรอเบอรี่ทองคำ
สตรอเบอรี่ทองคำเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหดีจังเลยนะ
ดีจังเลยนะปลูกได้สตรอเบอรี่ทองคำอ่ะ
ใช่ดีจังเลยเดี๋ยวพี่ฝนมีอะไรมาอวดบ้าง
ปลูกอะไรอ่ะ
พี่ฝนจะปลูกนี่เมื่อกี้นี่เก็บเกี่ยวได้มา เขาเรียกว่าอะไรนะมะเขือม่วง
มะเขือม่วงงั้นเหรอ
ใช่ที่มีน้ำหนัก เยอะที่สุดในฟาร์ม
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกด้วย
ใช่ยังไม่บอกเพราะว่าตอนนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อน
ทุกค
<laughs>
น
เดี๋ยวก่อนเสียงใคร
เดี๋ยวฉันไปหา
นายจะมาหาเหรอ
เดี๋ยวฉันไปหารอสักครู่
นายปลูกผักได้อะไรมา
ไม่มีอะไรก็แค่ได้สตรอเบอรี่อ่ะ
สตรอเบอรี่ทองคำเหรอ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่ทองคำ
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก นั่นเรนโบว์
สตรอเบอรี่สายรุ้ง
โอ้โหโอ้โหดีจังเลยพี่ฝนก็มีเหมือนกันนี่มะเขือม่วงที่มีน้ำหนักถึง66กิโลด้วยกัน
วันนี้เราปลูกผักกันสนุกมากเลย
ใช่ปลูกผักกันสนุกมากเลยพอเรานำผักไปขายได้ตังค์แล้วเราก็จะไปซื้อบ้านหลังใหม่
บ้านใหม่เลยเหรอ?